ซื้อเอียร์ปลั๊กให้แฟนแล้วกัน ยัดใส่หูแล้วก็นอน
อย่าซื้อหูฟังนะ ไม่ได้นะหลงเข้ามาในโลกคนเล่นหูฟังนี้ หมดหลายตังค์เลยนะ
<laughs>
เหมือนโลกคนตกปลาแหละ หลงไปเข้าไปก็หมดหลายตังค์เหมือนกัน อย่าว่าอะไรกันเลยโลกจักรยานก็ไม่ต่างกัน
เฮ้ยมันต้องขึ้น1080 1050
เนี่ยขนาดโลกของคอมเนี่ย ยังเปลืองตังค์ขนาดนี้เลยเนี่ย
เมืองนี้กลัวลงเยอะแน่เลย
เหลือจะเชื่อ
ไม่มี
ไม่มีใคร
ลงนี่เลยทั้งนั้นไอ้
ตลาดเลยผมมุ่งหน้าไปตลาดก่อนเลย
เอาเลย
ไปซื้อกับข้าว
ขึ้นตึกเหมือนเดิม อย่านะอย่านะอย่าเกี่ยวไอ้เทรลเลอร์นะ
แวะตลาดกันตลาด
พี่อะไม่ แต่ผมอาจจะเกี่ยว
มีอะไรขายบ้าง ดากูไม่เอา ไม่ซื้อ
ฮัลโหล
นะ
ว่าพี่
ทำไม ทำไม
ทำไมเงียบกันเหรอ
ทำไมไม่มีกระเป๋า ทำไมไม่มีกระเป๋า
อ๋อฮัลโหลกระเป๋า
ผมจะ ผมจะ
มา
ผมจะหาตาเรือแล้วนะ
ตลาดไม่มีตลาดมีกระเป๋า
เป็นอะไรกับการที่ต้องถือปืน sniper สองกระบอก
พี่กาจะไม่เล่นปืนหลักเลยใช่ไหม sniper ล้วน
ไม่ใช่สิ
อ๋อ
เราอย่าทำอย่างนั้นสิ
งั้นนี่เก็บเสียง AR
ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยกูจะได้อะไรเป็นปืน snipe หรือไอ้ จะ
M249 วะล่ะ
น่าสนใจ
อีกแล้ว
ไม่รู้นะใครไม่เล่นแต่ผมเล่นนะ
เอาเลยของดี
ตีรู้เปล่าไม่แน่ครับผม ก็ลองเล่นดูครับ
เออ
ดีนอนยิงนิ่งมาก สู้กับ G36
นอนยิงนั่น
ปืนใน AirDrop ได้เลย
นอนยิงน่ะนิ่มมากใช่แต่ว่ามันจะได้นอนหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ได้นอนเดี๋ยวเพื่อนยิงดาวเสร็จก็ได้นอนแน่ๆ
ไม่ใช่สิเฮ้ย
<laughs> เขาไม่ใช่เหรอ
แหม่
ปกติผมก็เป็นอย่างนั้น เพื่อนมีรถละ ไปรับผิดชอบก็พอ
หัวตุกไป
ดีไปเลยนี่ ไปไหนอะ
มาร์กหนึ่ง
โอเคได้มาร์คหนึ่ง ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด
ต่อสักเพี้ยสองเพี้ยได้ไหม
ใครอะ
กู
เฮ้ยนี่มันบ้านในตำนานนะวะเนี่ย <laughs> บ้านนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้โหเหี้ยติดซีโฟ
อ่ะ มีไก่วิ่งด้วย ตำนานวะเนี่ยบ้านนี้ขอดูหน่อยสิ อ๋อตำนานบ้านบนอีกที่หนึ่ง ที่นี่ก็ตำนานเหมือนกันมึงจะไหลไปไหนรถ จอดดีๆไม่ได้ต้องไหลด้วย มาจอดตรงนี้เลยทั้งนั้น ดึงเบรกมือโอเคเรียบร้อย วงหนีวะ
ไปต่อเลยไหม
ไป ปีนไปเลย เอ้ย บักกี้มันลายเท่ดีวะ เหล็กมันพ่นสีได้เท่ดี
<laughs> อาโนได
ติดติ๊กเกอร์ไหมเนี่ย ดูสีมัน สีอย่างเท่ตัดหน้าไปทีนึง เสียงมันมีรถขวามือเลยเย้ย ดูขวานิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้
ใช่มีรถขวามือ แต่คงไม่ได้ขึ้นมาหาเราหรอก
เย้ย
อุ้ย
ตกใจ ไปดูดิซ้ายมือไปบันเทิงอย่างแถวนี้
เนี่ยบ้านทางล่างเนี่ยแหละ
ใช่ไม่ไปไม่ไปไม่ไปมาดูเฉยๆ ไม่เอาไม่เอา
นี่มันมีตัวอยู่บนนี้ตัวหนึ่ง มาแอบสอยหน่อยเลย
ถ้าซอยต้องเข้าหลังมันอะ ถ้าเอาร่องได้ก็เอาเลย อนุมัติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่พี่วิ่งเนี่ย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 
เดี๋ยวนะ
เจอ
เห็นไหม
รากู
ละเจอละเจอละ
น็อตน็อตน็อตแล้วพี่ สวย
สนับสนุนโอเค
มีอีกตัวมีอีกตัว
ตรงไหนพี่
นี่
เห็นแล้ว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  ปาระเบิดได้ไหมพี่
ได้ถ้าปลาถึงก็เอาเลย อนุมัติทุกอย่าง ถ้าเปิดแล้วก็ต้องเคลียร์
มันน็อตอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันมีตัวขึ้นมาอีก
ใช่
ระวังไว้ให้ดี
มันมีเสียงจาก
นิ่งๆ
50อีกที่หนึ่งอะ
อ่าที่เดิมเลย ที่เดิมที่เรายิงมันเมื่อ
ยังไง
มาอีกแล้วเหรอ
กี้เลย
หืม
ใช่
โอ้เราวิ่งกลับมันถึงนี่แล้วพี่ โอเคโอเค
งั้น
อย่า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 ไปอย่าไป
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าไป
ไม่หมายถึงว่าเราวิ่งกลับมาถึงที่เราเก็บตัวเค้งอะ
ถึงบ้านแล้ว เอ้ยบ้านมีคนบ้านมีคนมาบ้านมีคนอยู่บ้านมีคนแย่งไปแล้วบ้านมีคนแย่งไปแล้วเอ้ย
สวยมาเลย สวยมาเลยงั้นนะ
อย่างเหี้ยเลยว่าจะเอารถซะหน่อย
ไหนวะอยู่ไหน อยู่ที่บ้านเหรอ
บ้านนะอยู่ที่เนินเนี่ยเนินหลังบ้านน่ะ ไม่เป็นไรผมถอยได้อยู่วิชานินจาคาถาควัน นี่เรียบร้อย
ยิงอยู่
ใช้วิชานินจาคาถาควัน ยิงควันแล้วก็เพ่น
ล่าสุดที่เห็นเมื่อกี้ที่ยิงกันนะอยู่ตรงนี้
มันวิ่งเข้าที่บ้านเราแล้วพี่
โอเค
อือฮึ
นั่นก็ถอนไปที่อื่นดีกว่า
เห็นมันวิ่งกัน
นี่มาอยู่หลังเสากูนี่ โอ้โห
นี่ไง
ไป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 ข้างล่าง ข้างหน้ามีนะข้างหน้ามี
ตรงไหนอะ
ข้างหน้าตรงที่เรายิง กองกองไว้อะ
อ๋อได้ยินเสียงละผมมาอยู่เสานี่ละ ผมอยู่เสาไฟไป
ก็เรา อยู่ก้อนหินตัวนี้ก็ได้อยู่นะพี่ เพราะงั้นถ้าเรา
ได้แต่ระวังหลังด้วยระวังไอ้ตีจากบ้านเมื่อกี้จากบ้านที่มันยิงเราอะ
ก็ไอ้ตี้เมื่อกี้นั่นแหละเออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้ว
ใช่ ไอ้เหี้ยรถถัง
มันเป็นรถถังด้วย
อย่ายิงนะ
โอ้ยิงยากเลยเรากลเบากันหมดเลย
มีอยู่100 นัดของคนเดียวเนี่ย
กูก็100
ยาก
นัด
เอาละ
แต่ต้องนอนยิงแล้วแบบต้องเข้าอ่ะ โอ้โหมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันเอาแล้ว
โดนคนยิงโดนคนยิงพี่อยู่หน้าพี่เนี่ย
เบอร์สี่
ไอ้เขียว
เบอร์สี่
ไอ้เขียวถอยมาเขียว
เขียวมันบินเอ้ยมันระเบิดไปแล้วพี่รถถังระเบิดไปแล้ว
โอ้รถถังไฟติดไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่อ่ะทำไมได้ยินเสียงรถถังอยู่อ่ะ
คนละคันกันหรือเปล่า
แล้วรถอะไรมันระเบิดอ่ะพี่
มันรถนี่แหละรถบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าจะรถบ้านเรามากกว่านู่นนะใส่กันอยู่
<laughs> อืมยังไงมันก็ต้องวิ่งเข้าวงพี่เราดักตรงนี้ได้อยู่ เราวงต่อไปนี่แหละวงนี้เราน่าจะรอดอยู่แต่วงต่อไปนี่เลย
ได้อยู่เราลงมาได้ เอ้ย
เอ้ย
อืม
มาละมาละมาละ
ตรงไหนพี่อ่ะ
ใช่กิริ
หลัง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 เร็ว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 เคลียร์หลังเคลียร์หลัง
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
มาร์ค
แถวนี้มาร์คส้ม ต้นไม้
มาส่งใช่ไหมโอเคโอเค
ต้นไม้ต้นไม้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงพี่
ปืนหนักปืนหนักปืนหนัก
ผมอยู่ขอบวงก่อนแป๊บนึง
หนี
น็อกน็อกน็อกไป
ตาย
สวยตายแล้วพี่ตายแล้วพี่
สาม ดาวก่อนตาย
ดาวก่อนตาย
เจอละเจอละเจอละอีกข้างล่างข้างล่างข้างล่าง กำลังย่องไปอยู่
โอเค
มาร์คส้ม วิ่งพ้นต้นไม้ไปละ หลังหมดแล้วยัง
เออมีตัวโดดลงมาตัวหนึ่งพี่ วิ่งมาแล้วเห็นไหมตัวโดดลงมาวิ่งมาแล้ว
ไม่เห็นมาร์กด้วย
น่าจะเป็นเพื่อนมันน่าจะเป็นเพื่อนมันอะตรงม้
ตายตายตาย
ตรงสีส้มนี่แหละ
โอเค
เออมีไม้มีล่วงไปอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยหน้าเนี่ยหน้า
หน้าไหน
มาร์คส้มมาร์คส้มมาร์คส้มต้นไม้มาร์คส้ม
ตายแล้วน็อตแล้ว
ดาวดาว
เอ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
ตรงไหนพี่
ข้างล่างเหรอ
ตรงไอ้ดอทตรงไอ้ดอทตรงพี่
นี่นี่นี่
ตรงไอ้ดอทใช่ไหมพี่โอเคโอเค
ใช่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 
เดี๋ยว
ดันขึ้นเลยดันขึ้นเลย
กำลังมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้มาร์คส้ม
ตาย
เรียบร้อยตาย
ตายตาย
ตรงไหนตาย mark ส้มใช่ไหม
ตายแล้วพี่ใช่ตัวเดียว
airdrop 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 ร่วงไปแล้ว
mark ส้มออกแล้วนะ mark ส้มออกขวาละ
โอเคไปเก็บ mark ส้มกัน
เหลือ mark ส้มตัวเดียวละ ออกขวาไปแล้วอยู่ล่างเนินกิวที่สุดระวังตัวกันด้วย
โอ้มันบอกไม่ต้องยิงผมแล้วผมจะตายวงแล้วพอแล้ว
ไม่แน่นะ นู่นนะมันปาระเบิด
เฮ้ย ตัวเดียว
ปาทิ้งปาขว้างกันนู่น
ตัวเดียวมันเก็บเราหมดตีได้อะ เรียบร้อยฉันได
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
้
โอ้โห
เลย
โธ
ไม่ต้องเล่ย
วิกเตอร์ได้อีกแล้ว
โดนกูฉกไปไงล่ะ จะบอกไม่ได้แชมป์เราไม่นอนเนี่ยได้ไปนอนเลยเนี่ย